สวัสดีเจ้า วันนี้แม่เมย์ก็จะจวนมากินอันนี้เลยเนาะ วันนี้นึกอยากนะเจ้า บ่ดีว่ากันเน้อ <laughs> ช่วงโควิดระบาดเนาะ นึกอยากกินตำแซลมอน แล้วก็ไปเหลือบหันอันหยังก็ ไข่ปลาเรียวเซียวอะหยังสักอย่างเนี่ย บ่เคยกินสักเตื้อ ครั้งแรกนะในการกินไข่ปลาเรียวเซียว มาลองผ่อเนาะ อื้อหือ มันแตก แตกในปากแปะๆเลยอะ บ่เคยกินสักเตื้อเนอะ เนี่ย ไข่ปลา มันก็น้ำส้มตำเนาะ อื้อหือ ผักก็มีนะ ผักนักอยู่ มันจะได้บ่ฮู้ <laughs> ช่วงนี้โควิดกำลังระบาดเนอะ บ่ดีกินดิบเด้อเจ้า บ่ดีกินดิบ บ่ดีเลียนแบบกันเนอะ พอดีวันนี้นึกอยาก แล้วก็ว่างมาทำคลิป <coughs> ช่วงนี้หยุดร้านนะเจ้า หยุดร้านก็เลยได้ว่างมาทำคลิป อือหือ เบบี้คอด อืม คอด บ่ใช่เบบี้คอด คอดไถ ไข่ อ๋อ ไข่ปลาเรียวเซียวอีหว่า อื้อหือ อืม มันแล้วแต่คนมักเนาะ แต่ว่าแม่เมย์ว่าบ่ชอบ อืม มันจะได้บ่ฮู้ มันแตกเป็นในปากอะ เป็นน้ำอะ อืม ลำเนอะ ฮ้อนๆเลยนะ แต่ว่าไอ้ไข่เนี่ย ไอ้ไข่เนี่ย ไข่ปลาเรียวเซียวเนี่ย แม่เมย์บ่เคยกินแต่เนาะ มัน มันแตกในปากแปะๆ จะได้บ่ฮู้อะ มันบ่เหมือนไข่ปลาค่อ ไข่ปลาช่อนน่ะ อืม อืม อันนี้แม่เมย์ลวกแล้วนะเจ้า ลวกแล้ว อืม มีบะฮอยอยู่นะ บะฮอยก็คือมะระขี้นก อืม ล้างแล้วแต่ว่าเอาใส่ถุงไว้ บะฮอย อืม บะฮอยหรือว่า มะระขี้นก อืม ผักแก้มก็จะมีผักต้นอ่อนทานตะวัน มีบะฮอย แล้วก็ มีเบบี้ มันจะเบบี้คอร์ดนะมันเป็นคอร์ดของไทยอ่ะ เผ็ดฮ้อนๆอีเนาะ ช่วงกักตัวอยู่บ้าน ซ่อนหยังกินล้ำๆยากออกไปกับได้ อืม นี่แม่เมย์ซื้อมาไว้อะเนาะ ซื้อมาไว้สองสามวันแล้ว จะไม่อยากกินเนอะก็เสียดาย อืม ซื้อมาแป้ง ก็ต้องอยากกินเนาะก็ต้องทำกิน อืม เนี่ย เนี่ยมันมันมันแล้วแต่คนมากเลยเนี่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 ย แต่ว่าแม่เมย์ว่าแม่เมย์ว่ามาก มันแตกแบบว่ามันเป็นน้ำอย่างนี้มั่ว ถ้าต้มเหมือนแหมก็นี่กว่ามันแข็ง อืม อืม อืม
ประสาท
อื้อหือ น้ำตำส้มเหมาะขนาด
ตลอด
อันนี้ใส่พริกหนัก ให้พริกหนักขนาดเผ็ด แล้วแม่เมย์ว่า จะกินกับดอกแกแต่ว่ามันได้ลวก มันฮ้อน อื้อหือไข่ปลาเดียวเสียว นี่เนาะ แม่เมย์ซื้อมาแพ็คเดียว เนี่ย มาต่อในกล้อง ไข่ปลา เดียวเสียวอยู่ตรงไหนนะ อือ มันแล้วแต่คนมัก อืม นี่ว่ะ มันแตก แปะแปะในปาก อือหือ อืม เอาพอ ไข่ปลาเรียวเซียว ครั้งแรก ครั้งแรกในการกินไข่ปลาเรียวเซียว อืม ต้องตัวเดียว นั่งตำส้ม ยังแควนหน่อย มันแบบ เนี่ย มันแตกในปากอะ <coughs> หนูลดเสียงหน่อยสิลูก หัวเราะอะไรเสียงดังขนาดนั้นลูก อยู่บ้านกับลูกสองคน ล้างพอโทรทัศน์ พอโทรศัพท์ เผ็ดขนาดเลย เปื้อนๆเหย เผ็ดมาก กันนี่มันใหญ่แล้ว มันเป็นเม็ด เอากันน้อยๆ รสอ่อนทานตะวัน เผ็ด วางกล้องจะอีก อันนี้ขนาดแบบ วางกล้องแบบนี้อ้วนอ้วน ออกไปเปิดไกลๆเลยลูก อย่ามาใกล้นี่แม่อ่ะนี่อยู่ ไป เผ็ด บ่ไหว เผ็ดมาก อันนี้พริกแค่ ประมาณสาว สาวกว่าเม็ด บ่ได้นับเนาะ อุ้ยเอา หย่อมหย่อมใส่ ไหวไปละ ฝากกดไลค์ กดติดตาม ช่อง YouTube ของแม่เมฮามักแซ่บด้วยนะเจ้า ฝาก กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ เออ กดบ่ต้องกดแชร์ก็ได้นะเจ้า กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปต่อไปของแม่เมเนาะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะเจ้า ช่อง YouTube เนาะ บ๊ายบาย